เอาโคล่าเอารถ
ไม่รู้น้องชื่ออะไรแล้วมิกกี้ ไม่นี่หรอก กินน้ำก่อนไหมแล้วพี่
อะไร
ร็อกกี้
Da ga zadržimo dok neko ne dođe da ga traži.
ไลเบน มือหลบเลยลูกมือหลบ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 3 ตัววันนี้1 2 3ภารกิจตามล่าเจ้าของหมา <laughs> ลอตตี้ของเราอยู่ตรงนี้ โลกเราเอ๊ะมองไม่เห็นเลยค่ะ กระจกสกปรกมากลอตตี้อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็น้องหมาตัวนั้นนะคะแล้วก็โคล่าของเราค่ะ นี่ก่อน ภารกิจตามล่าหาเจ้าของน้องหมาค่ะคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เราไม่รู้นะคะว่าใครคือเจ้าของน้องค่ะแต่ว่าลุงกับป้าบอกว่า ตรงใกล้ๆนะคะที่มีสนามเทนนิสเขามีหมาพันธุ์นี้นะคะลองไปดูว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านทักทายกันจาก Serbia จ้าคลิปนี้นะคะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปล่าสุดที่แล้วเลยค่ะเนื่องจากว่าเรานะคะอุ้มนี่แหละเก็บลูกหมาได้1ตัวใช่ไหมคะจนตอนนี้นะคะเวลาผ่านไป1วันเต็มๆเลยนะคะเราก็เลยมาคิดว่ามันจะทำยังไงกับน้องดีนะคะสวก็เลยบอกว่า เราต้องไปตามหาน้องเพราะว่าดูจากสภาพแล้วน้องไม่น่าจะ มาได้ไกลนะคะทุกคนจนคุณป้าบอกว่า ฉันเคยเห็นเจ้าของนะคะ สนามเทนนิสเขามีลูกหมาตัวขาวๆตัวหนึ่งเธอลองไปถามเขาดูสิอาจจะเป็นหมาของเขาก็ได้นะคะภารกิจตามล่านะคะหาแม่หมาพ่อหมาก็เริ่มขึ้นทันใดค่ะทุกคนเราก็ขับรถมาเรื่อยๆมาเลาะหานะคะซอยนี้ต้องบอกว่าทั้งอุ้มและก็สวไม่เคยมาทางนี้เลยค่ะเจอใครก็ถามนะคะว่าสนามเทนนิสไปตรงไหนนะคะบ้านคนนี้ไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถามมาตลอดทางนะคะจนมาเจอบ้านหลังนี้ก็หยุดถามเขาอีกค่ะว่า ถามว่าสนามเทนนิสไปตรงไหนนะคะคุณลุงคนนี้เขาก็บอกว่านั่นไงขับไปเรื่อยๆเลยเนี่ยตรงที่รถขาวๆคันนี้ออกมาขับไปเรื่อยๆแล้วก็เจอเขาว่าอย่างเงี้ยนะคะจะอยู่สุดทางเลยเขาว่าอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะเราก็มาค่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าเราจะเจอแม่หมาหรือพ่อหมากันหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยค่ะ
Ja, kann schon hinkommen, dass es dann so und so irgendwie rausläuft.
Wo wem gehört zu wem? Wo ist sein Haus?
Sein Haus ist geradeaus, sagt er.
Der wo nicht so nett ist, oder? Wo nicht so nett ist. เขาบอกว่าไม่ใช่ของเขา ภารกิจ Ah, sie hat aber nicht, also hat dann Titka hat mir versehen. Okay.
Sie haben auch so ein Weiß.
Psa ili
Ne, našli smo ga na ulici, pa neko je rekao ovde negde stanuje.
Kad dođete do prvog ćoška, levo i desna strana kuća.
Da.
Tamo sad majstori rade, kucaju nešto.
A za na prvo
On drži kerove i imaju to belog onako.
Dobro. Znači prva lijevo i na onak na desnoj strani.
Da. Kad dođete sad ovde kod onoga.
Dobro.
No, one ograda što je tamo.
Dobro, dobro. Važi, hvala.
โอเค hvala. พอเรามาถึงสนามเทนนิสนะคะ เจ้าของบ้านนะคะเขาบอกว่าเขาก็มีลูกหมาเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ใช่หมาของเขาค่ะ เขาว่าอย่างนี้เราก็ขับรถกลับมานะคะ แล้วมาเจอคุณลุงคนหนึ่งกำลังแบบเข็นรถเข็นเนาะเราก็ถามว่าเออคุณพอจะทราบไหมว่าไอ้หมาตัวเล็กๆเนี่ยที่อยู่ในรถน่ะเป็นลูกของใคร คุณลุงเขาก็บอกว่าอ๋อเนี่ยตรงบ้านหลังเนี้ยคุณขับเข้าซอยนี้ไปแล้วก็เลี้ยวขวานะ ที่มีช่างกำลังทำงานเยอะๆอันแหละ บ้านหลังนั้นแหละเป็นเจ้าของหมานะคะเขาว่าอย่างเงี้ย อุ้มกับสวนะคะก็ขับมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆก็มาเจอบ้านหลังนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ Und?
Die haben so einen und der ist abgehauen.
Aha.
Die Frau hat schon gesucht die ganze Zeit.
Aha.
Gib ihn raus, komm.
Roki se zove.
Kako se zove?
Roki.
Roki.
Rocky!
Muško.
Je?
Nije, tu je. Molim?
Evo tu je sin.
Aha. Ajde vidimo.
Ja, oder? Schon er?
Roki, ja? Der ist abgehauen. Dobar dan. Šetao se tamo po ulici, sad smo ga pustili kod nas, čekam da neko traži, ali sad su nam rekli da, ne, da ovde fali jedan.
Ciao.
Ali, je to on?
Ah.
Jeste. Roki, ks, ks.
Ne!
Es
Dobro ste.
เวลาแล้วตีเฮียจะได้
Neki mali polo je bila neka žena i prošli put je već bio kod nas. I sad izgleda se sprijateljio sa majstorom i sad
Onda zato i dolazi.
โคลาแล้วตี
E, šta je ovo?
To prošlo i... A ona ga uvijek šišala.
Aha.
I ona ga šiša svaki, ne znam koliko.
Eto ti.
ลอตตี
Ajde, kola, kući.
E, hvala vam lepo.
Dobro, samo da znamo gde je sad.
<laughs> Ćao Rocky.
Ona kaže da ga zadržimo dok neko ne dođe da ga traži, ali kako ćemo ga zadržati? Cvili, hoće napolje, hoće negde.
เรียบร้อยแล้วค่ะภารกิจการตามหาแม่หมาพ่อหมาของเรานะคะ สรุปน้องร็อกกี้ก็เป็นลูกชายบ้านนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาตามหาตั้งแต่เช้าแล้วคือน้องหายไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะ จนตอนนี้ก็คือจะ1 ทุ่มแล้วค่ะทุกคนเขาก็เป็นห่วงมากๆเลยค่ะ ก็ดีใจนะคะเขาก็ขอบคุณหลายรอบมากๆเลยค่ะ ต่อมาภารกิจของอุ้มไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะ จะบอกให้คือพี่นะคะ คนไทยเขาไปธุระต่างจังหวัดค่ะเขาก็เอาน้องหมานะคะมา ไว้ที่บ้านของเขานั่นแหละค่ะ บ้านที่เขาซื้อต่อเราใช่ไหมคะ แล้วเขาเอาน้องหมามาไว้นะคะ อุ้มก็ต้องไปให้ข้าวให้น้ำน้องค่ะ ไปดูว่าทุกอย่างเรียบร้อยไหมนะคะ เขาก็ไป 3 วันค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยววันมะรืนพี่เขาก็กลับแล้วนะคะ ก็นี่แหละภารกิจของอุ้มอยู่แต่กับแมวกับหมาค่ะทุกคน อยู่กับสวนผักดอกไม้ ปลูกผักปลูกหญ้าไปค่ะ มีความสุขตามประสาบ้านๆไปค่ะทุกคนค่ะเนาะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ อยู่ได้ <laughs> อยู่แบบบ้านๆแบบซอกาวอยู่ได้นะคะ แต่คนที่ชอบอยู่ในเมืองอะมาอยู่แบบอุ้มมาอยู่แบบ Serbia บ้านนอกแบบอุ้มอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะอยู่ยากค่ะทุกคน อยู่ลำบากนิดนึงค่ะ ก็ วันนี้นะคะ ก็ภารกิจของเราเยอะแยะเหลือเกิน นี่ยังไม่พ้นน้องแมวอีกนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปดูน้องแมวด้วยค่ะทุกคน วุ่นวายมาก วุ่นวายจริงๆเลยชีวิตอุ้มวันๆนะคะทุกคน จะมาดูอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะว่าให้น้องกินอาหารเปียกแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยว อาหารเปียกเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอุ้มจะมาให้ตอนเย็นอาหารแห้งนะคะ อะไรไม่มีแล้วลูก อย่าไปนี่เลย เดี๋ยวบาดลิ้นอีก งานเข้าอีก จริงๆต้องเอาดี นะคะ อ่ะแม็กเนี่ยลูกมากินอย่างนี้ เออเนี่ยเห็นไหมลูก เออ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมน้องไม่ต้องเกรงแล้วเห็นไหมคะ อีนี่ก็อะไรเนี่ยฮะ ดูทำ มามีเลอะเทอะหมดแล้ว แม็กก็กิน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 แล้วก็กินเนาะ ทำอย่างกับ <laughs> ได้กินมา เป็นวันเป็นคืน เมื่อวานอุ้มก็มานะคะ แต่ว่าให้อาหารแห้งน้องไว้เฉยๆ อ่ะ อันนี้ให้เกาพุงละ อ่ะ เกาก็เกาอ่ะ เกาก็เกาอ่ะ นี่ตัวเล็กเท่าลอตตี้เราเลยนะคะ แต่ลอตตี้เราตัวบึกกว่า บึกบึน เนี่ย ว้า โอ้ยนี่ก็ตามเหลือเกิน เรามาอยู่ที่บ้าน เก่าของเรานะคะ ที่เราขายไปค่ะ ก็ มาลูกมา พี่คนไทยเขาฝากให้เราดูลูกๆให้นะคะ นี่น้ำของเขา กินน้ำดิ เอ้ย มากระโดดอะไรอีก นี่คือบ้านที่เรา กินน้ำลูก Trinken trinken ดู trinken trinken ลูก trinken แม็ก trinken ลูก trinken ว่าดู trinken นี่สวยงามตามท้องเรื่อง ไปสู่ อ้าวอ้าว มันจะทำอะไร เอ้ย ดีนะมีเพื่อนเองไม่ได้อยู่คนเดียว ไปค่ะกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเย็นๆมาดูน้องๆเองนะคะ ไปค่ะ งานเข้าอีก มาแล้ว ไป พอจะมาลงกระเป๋า <laughs> ดูสภาพ เหมือนอุ้มกำลังแต่งตัวจะไปตัดอ้อยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ฝนนะคะไล่เม็ดมาแล้วนะ เราไปส่งน้องหมาเสร็จแล้วนะคะ คือคลิปนี้นะคะ อุ้มก็ ค้างไว้นะคะ จากหลายวันที่แล้ว แล้วอุ้มวันนี้ก็เลยมาอัปเดตนะคะ น้องร็อกกี้นะคะ เราเอาไปส่งให้เจ้าของของเขาแล้วค่ะ น้องชื่อร็อกกี้นะคะ ตัวผู้ส่วนพันธุ์อะไรเราก็ไม่ได้ถามค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็พอกลับบ้านมาอุ้มก็มาคุยกับสาว่าดีแล้วที่เรา เอาน้องมาไว้ที่บ้านก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าบางทีน้องก็อาจจะเตลิดไปไกลหรืออาจจะโดนรถเฉี่ยวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็คือเอามาไว้ตรงนี้ก่อน บ้านน้องก็ขับวนตรงเนี้ยค่ะ มันจริงๆมันไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ แต่มันไม่มีทางค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าน้องลอดรั้วตรงไหนมานะคะ น้องก็เดินแบบอ้อมนะคะ มาไกลพอสมควรค่ะทุกคน แต่ถ้าจากดูจากข้างบนอย่างนี้นะคะ มันก็จะอยู่เยื้องไปตรงนี้ค่ะทุกคนประมาณ ไม่ถึง500เมตรค่ะ ทุกคนก็ถึงบ้านน้องร็อกกี้แล้วนะคะ ก็ เอาโคล่าเอาลอตตี้ไปส่งน้องด้วยค่ะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ ที่เป็นห่วงค่ะ แล้วก็ ปลาดุกนะคะ เราไม่ได้ลงบ่อค่ะ เพราะมีพี่ๆ FC บอกนะคะว่าเฮ้ยปลาดุกน่ะมันเป็นปลาที่เป็นนักล่านะคะ มันก็จะกินน้องปลาของเราหมด เราก็ไม่ได้ลงนะคะ แล้วก็คือก่อนหน้านั้นเราก็ไปถามลุงแล้วลุงก็บอกว่าลงไม่ได้นะ เพราะว่าเขาอ่ะจะกินปลาหมดนะคะ เราก็เอาน้องอ่ะไปปล่อยที่บึงค่ะทุกคน ไปปล่อยที่บึงนะคะ อุ้มพาโคล่าไปว่ายน้ำด้วยแหละ แล้วก็เลย เอาน้องไปปล่อยนู่นเลยค่ะก็ไม่ได้ปล่อยปลาดุกลงในบ่อเลี้ยงปลาของเรานะคะอุ้มก็เลยวันนี้นะอยากจะมาลงกะเพราให้เสร็จค่ะทุกคนแต่ว่า ลงไปแล้วนะคะได้ประมาณ10กว่าต้นแล้วค่ะทุกคนปีนี้อุ้มลงช้านิดนึงนะคะ กะเพราของเราสวยค่ะอุ้มเพาะ3รอบนะคะกะเพราปีนี้ อันนี้น้องเล็กสุดค่ะอันนี้ก็คือเผื่อค่ะทุกคนเพราะว่าบางที ตอนที่เราลงแปลงไปแล้วนะคะอาจจะมีบางต้นตายบ้างนู่นนี่นั่นนะคะโรคเหยียบหักบ้างนะคะก็จะเป็นคือเผื่อนั่นเองค่ะเวลา เพาะพันธุ์ผักนะคะอุ้มก็จะเพาะ ไม่เพาะครั้งเดียวค่ะเพราะว่ายังไงซะมันมีความเสี่ยงนะคะทั้งบางทีต้น ติดเชื้อราบ้างนะคะบางทีลูกทำหักบ้างบางทีลงแปลงเสร็จแล้วนะคะเขาไม่ชอบแปลงนั้นๆนะคะเขาไม่ชอบหรืออาหารไม่พอเขาก็ตายค่ะดังนั้นเวลาในการเพาะกะเพราต่างๆนะคะ ที่ขึ้นยากนิดนึงก็จะเพาะทีละหลายๆกระปุกอย่างนี้ไปเลยค่ะทุกคนค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาลงนะคะกะเพราให้เสร็จค่ะทุกคน ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วค่ะ จะไหวไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยดำปิดปีมาเลย อุ้มจะมาอัปเดตด้วยค่ะทุกคนขออัปเดตนิดนึงนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ยาวอาทิตย์หน้านะคะอุ้มจะ ลงนะคะไปทางใต้ของประเทศ Serbia ค่ะตามที่ทุกคนที่ติดตามอุ้มมานานแล้วนะก็จะทราบว่าอุ้มอยู่ Serbia ก็จริงแต่อุ้มอยู่โซนภาคเหนือนะคะของประเทศ Serbia ใช่ไหมคะติดฮังการีติดโรมาเนียไปทางบอสเนียโครเอเชียใช่ไหมคะแต่ทางใต้นะคะเขาจะติดบัลแกเรียค่ะทุกคนเขาจะไปทางแอลเบเนียอะไรทางนู้นนะคะทุกคนค่ะก็เลยนั่นแหละค่ะจะมาบอกว่า อาทิตย์หน้านะคะอุ้มจะไม่อยู่บ้านประมาณ 2-3 วันค่ะอาจจะ ไม่ได้ลงคลิปนะคะอาจจะหายไปนาน ก็อย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะอุ้มไปทำอะไรที่ภาคใต้ค่ะอุ้มไปเก็บผลไม้ค่ะรอบนี้ให้ทายว่าไปเก็บผลไม้อะไรเดี๋ยวอุ้มจะนำคลิปสวยๆนะคะมาฝากทุกคนดีกว่าเนาะ อุ้มจะไปเก็บเชอรี่ค่ะทุกคนแล้วก็ เป็นไร่เลยนะคะทุกคนไม่ใช่แค่ต้น2ต้นนะคะคืออุ้มจะไปเก็บเนี่ยเป็นไร่เลยนะคะที่เขาเก็บแล้วไปส่งตามร้านนะคะร้านขายผลไม้ใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะซึ่งจะเป็นการไปเยี่ยมชมสวนไร่ เชอรี่ครั้งแรกในชีวิตของอุ้มเลยนะคะที่จะไปนะคะแล้วรู้ได้ยังไงไปได้ยังไงก็คือเพื่อนของเรานะคะเพื่อนคนไทยนี่แหละที่เขาอยู่ Serbia มานานแล้วนะคะเขารู้จักกับเจ้าของไร่ค่ะทุกคนเขาก็บอกมามามาเดี๋ยวเขาจะไปถามเจ้าของไร่ให้ว่าเราไปเก็บได้ไหมเราไปถ่ายคลิปได้ไหมเขาก็แบบยินดีมากก็คือเราไปทำงานให้ฟรีนะคะทุกคนค่ะก็คือทริปนี้ไปทำงานให้เขาฟรีอีกแล้วค่ะแต่เต็มใจมากๆเลยนะคะจะได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่พาทุกคนไปดูอีกมุมมุมหนึ่งของประเทศ Serbia ด้วยค่ะว่าไม่ใช่แต่ในบ้านของเราเห็นแต่วิวเดิมๆอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะคือใน Serbia มันก็มีบางมุมนะคะบางเมืองบาง เขตบางโซนที่สวยงามอะทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้ไป ไปหาไป Discovery ไปแบบไปผจญภัยไปหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือเราก็อยู่ในบ้านของเรามีความสุขตามประสาอยู่ในบ้านของเราไงคะทุกคนค่ะแต่ คลิปหน้านะคะ รอบหน้านะคะ ก็คืออาทิตย์หน้าเนาะอุ้มก็จะไปต่างจังหวัดค่ะทุกคนอุ้มจะเก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะทุกคนก็น่าจะเป็นไปคลิป ไปเก็บหน่อไม้ค่ะเพราะว่าอุ้มไปเก็บหน่อไม้มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวไปลงคลิปหน่อไม้กันแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปเจอกันคลิปที่สวนเก็บเชอรี่กันค่ะสำหรับวันนี้อุ้มไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ดีๆแล้วก็กำลังใจดีๆนะสำหรับ ใครนะคะที่อยากติดตามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็เพจเลยค่ะทุกคนก็อุ้มมีเพจเป็นของตัวเองด้วยนะคะก็ชื่อเพจว่าบ้านชนบทใน Serbia ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เหมือนเราจะไปตัดอ้อยจริงๆเลยนะ มีแม่ๆบอกว่า หาอะไรที่มาปิดหน้าหน่อยน้องอุ้มแดดร้อนเนี่ยค่ะก็ หมวกนี้นะทุกคนค่ะซื้อมาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว99บาทหรือ100กว่าบาทหรืออะไรเนี่ยแหละ ทิ้งไปแล้วนะคะรอบหนึ่งอยู่ในถังขยะแล้วนะ <laughs> อยู่ในถุงที่แบบจะเอาไปทิ้งแล้วนะคะแล้วทีนี้คิดได้ว่ามันร้อนจริงก็เลยไปคุ้ยมาใหม่ค่ะไปคุ้ยถังขยะมาใหม่มาเอามาใช้ก่อนนะคะ ถอนหญ้าไป ไปแล้วค่ะทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ มาลงกระเพราให้เสร็จสิ แดดออก แล้วเราก็จะขุดหลุม แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เราถึงจะลงต้นกล้าผักนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันปีนี้กะเพราเราจะสวยหรือเปล่าดินเดิมนะคะไม่ได้บำรุงเพิ่มเติมอะไรเลย นี่เวลาจะลงผักก็ลงอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะผักเราจะได้แบบ ฟื้นตัวไวๆ รดน้ำนะคะ ให้น้ำซึมก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาลงผักกันค่ะ พอแล้วสวยนะ ต้น ยาวเท่านิ้วชี้แล้วค่ะ